เคยมีใครสงสัยเหมือนกันไหมคะ ว่าประเทศไทยมันพิเศษตรงไหนกันนะทำไมพอคนดังอินเดีย พอมีเวลาว่างปุ๊บ ถึงรีบตรงมาที่นี่ทันทีเลย นี่แหละค่ะคำถามที่กำลังฮอตใน Reddit อินเดีย เพราะล่าสุดพระเอกซุปเปอร์สตาร์ของโคลิวูดอย่างซิลัมบาราซันเทซิงรูราเชนดา หรือที่แฟน ๆ เรียกว่าซิมบู พร้อมกับผู้กำกับมือทองโลเคชคนาการาช ตอนนี้มีรายงานว่ากำลังอยู่ที่ภูเก็ตจริง ๆ และไม่ใช่ไปเที่ยวเฉย ๆ นะคะ แต่ยังเกี่ยวข้องกับโปรเจกต์ใหญ่ที่มีทั้งราจินิคานและคาเมาฮาซันร่วมอยู่ด้วย งานนี้แฟนหนังบอกเลยว่ากลิ่นฟอร์มยักษ์มาเต็ม ทีนี้พอข่าวนี้หลุดออกมา ปรากฏว่าแฟนคลับอินเดียจำนวนมากก็เลยแอบสงสัยค่ะ ว่า เอ๊ะ ทำไมดาราโคลิวูดหรือแม้แต่บอลลิวูดถึงชอบมาพักผ่อนที่ไทยกันนักนะ ตัวอย่างก็มีกากันมาลิก พระเอกดังที่เคยรับบทพระพุทธเจ้า ตอนนี้ก็กำลังอยู่เมืองไทยเหมือนกัน แล้วคำตอบของชาวอินเดียต่อคำถามนี้ล่ะ จะเป็นยังไง เขามองไทยในมุมไหน ใช่เรื่องอาหาร ชายหาด หรือเป็นเพราะวัฒนธรรมอันมีเสน่ห์เฉพาะตัวของเราหรือเปล่า วันนี้เราจะพาไปฟังคำตอบจากชาวอินเดียกันค่ะ ถ้าโฆษณามาขัดจังหวะ เปลี่ยนมาใช้ Flash Premium กันดีกว่า YouTube Premium เพียง แปดสิบเก้า บาทต่อเดือน จากปกติ สองร้อยเก้า บาท แค่สแกน คิว อาร์ Code ที่เห็นบนหน้าจอ เท่านี้ก็ฟินได้ยาว ไม่มีโฆษณากวนใจ โดยเริ่มจากคอมเมนต์แรก same same but different ซึ่งแปลว่า เหมือนกันนะ แต่ก็ไม่เหมือนกัน เป็นสำนวนที่นักท่องเที่ยวชอบใช้เวลาอยู่เมืองไทย no money no honey ไม่มีเงินก็ไม่มีผู้หญิง Good boys go to heaven, bad boys go to Bangkok เด็กดีไปสวรรค์ แต่เด็กเกเรไปกรุงเทพ เป็นมุกตลกที่ชาวต่างชาติแซวถึงชื่อเสียงด้าน nightlife ของกรุงเทพ ซึ่งประโยคทั้งหมดนี้ สะท้อนว่าฝรั่งมองไทยเป็นประเทศที่น่ารัก เป็นกันเอง และเต็มไปด้วยความสนุกสีสัน โดยเฉพาะกรุงเทพค่ะ คอมเมนต์ต่อมา ไอ้นี่ มันเคยหลอกพวกเราด้วยหนังคูลี่ ตอนนี้กลับโดนสาวสองหลอกซะเอง คอมเมนต์นี้เป็นมุกว่าซิลลัมบาราซันเคยทำให้แฟนๆ รู้สึกเหมือนถูกหลอกจากหนังเรื่องคูลี่ ตอนนี้ตัวเองก็มาถูกสาวสองหลอกกลับในไทยนั่นเองค่ะ คอมเมนต์ต่อมา เพราะมันถูกกว่าอัมสเตอร์ดัม คอมเมนต์ต่อมา นวดกับ Happy Ending หนังของโลเคชที่มีรัชนีคันและคามาลฮาซันน่ะ จริงๆ แค่เรื่องเพ้อฝันที่ทีม พี อาร์ ของเขาปล่อยข่าวออกมา เพื่อสร้างภาพว่าเขาเป็นเหมือนทารันติโนแห่งโกดัมบากัมเท่านั้นเอง คอมเมนต์ต่อมา หาง่ายทั้งเซ็กส์ กัญชา และเหล้า แถมยังมีอากาศดี อาหารอร่อย แล้วก็โรงแรมหรูที่ราคาจับต้องได้ คอมเมนต์ต่อมา ประเทศไทยก็เป็นโลกที่สามเหมือนกับอินเดีย แต่ประเทศไทยเสรีทางสังคมมากกว่า ใกล้เคียงกับประเทศพัฒนาแล้ว เพราะแบบนี้นักแสดง นักแสดงหญิง โปรดิวเซอร์ถึงเลือกไปที่นั่นเพื่อความสบายใจ และหลีกหนีจากการถูกตัดสินด้วยวัฒนธรรมอนุรักษ์นิยม เกียรติยศ แล้วก็ใช้เงินเพื่อสนุกกับชีวิตได้เต็มที่ ต่างจากบ้านเราที่เวลาออกไปข้างนอกต้องใส่หน้ากากตลอด และยังมีเหล้าคุณภาพห่วยๆอีก เงินหลายสิบล้านที่เขาหาได้ในอินเดียทำให้เขายังใช้ชีวิตแบบอภิมหาเศรษฐีที่ไทยได้ ซึ่งไม่สามารถทำได้ในอังกฤษ สหรัฐ หรือประเทศยุโรปอื่นๆ นอกจากอยู่ได้ไม่กี่สัปดาห์เท่านั้น จากนั้นก็มีคนคอมเมนต์ตอบกลับว่า คุณเคยเห็นประเทศไทยจริงๆไหม ถึงจะเป็นประเทศโลกที่สามแต่ก็ล้ำหน้าอินเดียไปไกลแล้ว ไม่ว่าจะโครงสร้างพื้นฐาน มารยาทพลเมือง หรือแทบทุกอย่างเลย อินเดียอาจไม่มีวันไปถึงระดับการใช้ชีวิตแบบนั้นได้ในเร็วๆนี้หรอก แล้วเจ้าของคอมเมนต์ก็ตอบกลับว่า ไม่เลย ผมยังไม่เคยไป สิ่งที่ผมเดาคือ กรุงเทพน่าจะพัฒนาไปไกลกว่าทุกเมืองในอินเดีย แต่พื้นที่ส่วนอื่นๆของประเทศก็น่าจะพอๆกับโครงสร้างพื้นฐานของอินเดียใต้ แต่ใช่ครับ เรื่องมารยาทของสังคม คุณพูดถูกแล้ว คอมเมนต์ต่อมา แม้แต่ชาวตะวันตกที่เกษียณเร็วก็ยังเลือกประเทศไทย บาหลี และบางประเทศเกาะเล็กๆ เพื่อใช้ชีวิตบั้นปลาย เพราะประเทศไทยมีครบทุกอย่างสำหรับคนที่ชอบวัฒนธรรม ปาร์ตี้แรฟ ไม่ว่าจะเป็นอาหารดีๆ สปา และการนวด เหล้า ยา และเรื่องเซ็กส์ ค่าครองชีพก็ถูก แถมยังมีความเป็นส่วนตัวที่ดี ถ้าคุณฉลาดพอที่จะเลือกอยู่ในที่ที่เหมาะสม คอมเมนต์ต่อมา ผมเดาว่าน่าจะเป็นหนังแก๊งสเตอร์อีกสองเรื่อง สมัยยุค เก้าสิบ คนดูไม่มีวันเบื่อหนังตำรวจเลย แต่ตอนนี้หนังแก๊งสเตอร์กลายเป็นเรื่องปกติใหม่ไปแล้ว จริงๆ แล้วผมอยากเห็นราจินี่กับคาเมาเล่นหนังตลกร่วมกันมากกว่า คอมเมนต์ต่อมาจำนวนคู่นอนที่เมืองไทยมันไม่นับรวมกับที่อื่น นี่แหละ อิสรภาพ คอมเมนต์ต่อมา ผมรู้ว่าเจ้าของโพสต์กำลังพยายามสื่ออะไร แต่เหตุผลจริงๆ ก็คือมันง่ายกว่าที่จะถ่ายทำในประเทศไทย โดยไม่ต้องเจอปัญหาฝูงชนวุ่นวาย ในอินเดียการถ่ายทำกับพระเอกซุปเปอร์สตาร์แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าไม่มีการควบคุมฝูงชน จากนั้นก็มีคนตอบกลับว่า ปัญหาใหญ่ที่สุดสำหรับนักแสดงชายและหญิง คือการขาดความเป็นส่วนตัว คุณไม่สามารถอาบแดดได้เลยในประเทศที่กว้างใหญ่แบบบ้านเรา ทั้งๆที่เรายังโชคดีที่รัฐของเรามีชายฝั่งยาวถึง หนึ่งพันเจ็ดสิบหก กิโลเมตร นี่แหละคือชะตากรรมของเรา พระเจ้ามอบสิทธิพิเศษตามธรรมชาติแบบนี้มาให้ แต่เรากลับต้องเดินทางไปประเทศไทย เพื่อที่จะได้สนุกกับชายหาดอย่างเต็มที่ เพราะกลุ่มคนแก่หัวโบราณพวก ปุลไลกาลาปยปาดิกาเวงกามา ประมาณว่าอย่าทำอะไรไม่เหมาะสมเลยนะลูก จะไม่มีวันยอมให้สิ่งนั้นเกิดขึ้น เราจะถูกอนุญาตแค่ให้ลงไปล้างเท้าในคลื่นทะเล สิบห้า นาที แล้วกลับไปกินถั่วต้มบนชายหาด พร้อมทิ้งขยะพลาสติกเกลื่อนทรายเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมา เอาจริง ๆ มันไม่ได้มีแค่เรื่องเซ็กส์เหล้าหรือกัญชาอย่างที่บางคนชอบแซว แต่มันคือแพ็กเกจครบ อากาศดี อาหารอร่อย คนท้องถิ่นเป็นมิตร ความเป็นส่วนตัว และความหรูหราที่ราคาไม่แรง ซึ่งการรวมกันแบบนี้หายาก และประเทศไทยมีครบทุกอย่างในที่เดียว ไม่แปลกเลยที่เหล่าคนดังถึงกลับมาเสมอ คอมเมนต์ต่อมา ทุกครั้งที่ได้ยินว่า ดาราโคลีวูดหรือบอลิวูดไปหาความสงบที่เมืองไทย ผมนึกภาพ Instagram ออกเลย เช้ายืนโยคะพร้อมน้ำมะพร้าว บ่ายอยู่สปาหรู พอตกกลางคืนก็ไปเดินพัทยาทำตัวเป็นคนไม่มีใครรู้จัก คือเถิกนะ ที่เจไนแค่ญาติของวิจัยยังโดนคนขับรถติดไฟแดงจำได้ แล้วคิดว่าจะเดินชิลๆที่มารีนาบีชได้หรอ แต่ที่ไทยไม่มีใครสนใจคุณหรอก ถ้าไม่ลืมทิปหมอนวดนะ คอมเมนต์ต่อมาที่บ้านเราตะโกนชัยโยมาตาภารัตกันเสียงดัง แต่พอมีโอกาสก็เผ่นไปกรุงเทพเพื่อเหล้ากัญชาและทะเล ความย้อนแย้งฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของเราแล้ว ไทยก็แค่เก็บเงินจากสองมาตรฐานของเรา เขาขายอิสรภาพ ส่วนเราซื้อยกล็อต เพราะประเทศเราให้มาแต่ข้อห้ามกับเทศศีลธรรม คอมเมนต์ต่อมา ที่อินเดียจะถ่ายหนังกับวิจัยหรือซิมบู ต้องใช้ตำรวจ ห้าร้อย นาย คุมฝูงชน แต่ที่ไทยจะถ่ายท่ามกลางรถติดกรุงเทพยังได้เลย ไม่มีใครสนใจ นอกจากโชเฟอร์ตุกตุกที่บีบแตร เราชอบเรียกตัวเองว่าเป็นประชาธิปไตยที่ใหญ่ที่สุด แต่ดาราเรามีความเป็นส่วนตัวน้อยกว่าคนขายโรตีอีก นี่แหละเหตุผลที่ผู้กำกับโคลีวูดชอบไทย เพราะเป็นที่เดียวที่ถ่ายหนังได้โดยไม่ต้องกังวล แฟนปีนขึ้นกองถ่ายเพื่อเซลฟี่ คอมเมนต์ต่อมา ลูกพี่ลูกน้องผมย้ายไปกรุงเทพเมื่อปีที่แล้ว เขาบอกว่า Little India ที่พาหุรัดเหมือนบ้านเลย มีทั้งอาหารคุชราตหนังทมิฬแบบ ดี วี ดี หรือของทำพิธีฮินดีขายเต็มไปหมด แต่พอเดินออกมาก็มีสตรีทฟู้ดไทย รถไฟฟ้าและทางเดินที่สะอาด สำหรับคนอินเดียหลายๆ คน การผสมผสานระหว่างความคุ้นเคย กับความสะดวกสบายสมัยใหม่ทำให้ไทยคือบ้านหลังที่สองที่ลงตัวกว่าที่ไหนๆ และนี่แหละค่ะ เสียงจากชาวอินเดียที่ทั้งแซวไทยแรงๆ และไม่ลืมเหน็บตัวเองแรงพอๆกัน จะเห็นเลยว่าสำหรับหลายคน ประเทศไทยไม่ได้มีดีแค่เรื่องที่ชอบล้อกันอย่างเซ็กส์ กัญชา หรือ Night Life เท่านั้น แต่คือการผสมผสานหลายอย่างที่หายากในบ้านเกิดของพวกเขา ทั้งความเป็นส่วนตัว ชายหาดที่ใช้ได้จริง อาหารอร่อย อากาศดี ความสะดวกสบาย และความเสรีที่ไม่ถูกใครมานั่งตัดสิน บางคอมเมนต์ก็บอกชัดว่าที่อินเดียต่อให้มีเงินเป็น สิบ สิบล้านรูปี ก็ยังใช้ชีวิตแบบอภิมหาเศรษฐีไม่ได้ เพราะต้องเจอข้อจำกัดเต็มไปหมด แต่ที่ไทยเงินก้อนเดียวกัน กลับแปลงร่างให้เป็นเจ้านาย มีวิลล่า มีสปา และใช้ชีวิตได้อิสระเหมือนอยู่สวรรค์ ในขณะเดียวกันก็มีคนยอมรับว่า อินเดียเองยังมีหลายอย่างที่ต้องพัฒนา โครงสร้างพื้นฐาน มารยาทสาธารณะ หรือแม้กระทั่งเสรีภาพส่วนบุคคล ที่ยังถูกกดทับโดยสังคมอนุรักษ์นิยม สุดท้ายแล้วคำตอบของชาวอินเดียก็คือ ประเทศไทยมันพิเศษตรงที่ให้สิ่งที่บ้านเกิดไม่เคยให้ นั่นคือพื้นที่ให้หายใจ เป็นอิสระและสนุกกับชีวิตในแบบที่ตัวเองอยากเป็นได้เต็มที่ เพราะแบบนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นดารา โปรดิวเซอร์ หรือแค่ลุงอินเดียธรรมดา พอมีเวลาว่างก็มักเลือกบินมาไทยอยู่ดีค่ะ